สุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทักขินาปทักขินานิกาตวานรพันตเต ปทักขิเน ชยันโตโพธิยาโม เรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาปันโตปมุทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังป